อัมพฤกษ์ด้วยนะใช้คำว่าอัมพฤกษ์นะที่แบบอัมพฤกษ์ที่แบบทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ให้นอนคว่ำอ่ะเพราะว่ามันทับนอนคว่ำมันทับหัวใจ
ครับ
หรือเส้นเลือดอะไรเงี้ย มันทำให้อาจจะทำให้เขาหายใจไม่ไม่สะดวกอะไรเงี้ยครับเราไม่รู้ว่า เขาหายใจไม่สะดวกเขาไม่จะมาบอกเราได้ไงแต่จะไม่ให้นอนคว่ำมันจะนอนหงายอย่างเดียว หงายตะแคงได้อย่างเงี้ยครับ
ตะแคงซ้ายขวาได้
แคงขวาขวาได้
แต่ห้ามนอนคว่ำ
แต่ถ้าเป็นเตียงเหมือนของผม เตียงของผมมีรูช่องได้อยู่
ถ้าเกิดว่าเตียงมีรูให้เขาหายใจนี่คือคว่ำได้
ได้อยู่ ได้ครับได้ได้แต่ต้องต้องดูตลอดด้วยนะเพราะว่าการการการนอนทับอ่ะมันบางทีหัวใจมันก็โดนทับด้วยไงครับดูแลนวดเพราะว่าการนวดอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะส่วนใหญ่เราจะเน้นอ่าข้อต่อเส้นเอ็น กล้ามเนื้อหัวใจหรือว่ากล้ามเนื้อพวกขึ้นสมองอะไรเงี้ยครับหมดเลยเน้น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 เอ็นนะครับ
ครับ
เน้นเอ็นกระจายลมให้กล้ามเนื้อมันทำงานได้ครับ ก็เหมือนกับบีบบีบบีบสายยางเนาะ จะเน้นกดกดนานๆกดแช่หน่อยครับ แต่อัมพฤกษ์อ่ะผมแนะนำให้นวดทุกแรกๆเลยนะนวดทุกวันเลยวันละสองชั่วโมงต้องมีสองชั่วโมง
ครับ ต้องสองชั่วโมงเลยใช่ไหม
ต้องสองชั่วโมงเลยครับตำราบอกไว้เลยตามตำราบอกว่านวดอัมพฤกษ์อ่ะสองชั่วโมง ต้องสองชั่วโมงนวดแล้วประคบด้วยก็ดีครับ
สองชั่วโมงนี่นวดทั้งตัวเลยปะหรือว่านวดเฉพาะจุด
ทั้งตัวครับ ทั้งตัวเลยครับเน้นทั้งตัวเลยอัมพฤกษ์นะเพราะว่า
ถึงขา
หมดเลยได้หมดเลยครับผมผมผมนวดหมดเลย เน้นไปถึงสมการสมองสมองเราใช้แบบครบเอานวดเสร็จแล้วประคบนวดประคบนวดประคบเลยก็ได้ครับหรือจะนวดทีเดียวให้เสร็จแล้วประคบแต่ถ้าเกิดนวดเสร็จนวดแล้วประคบด้วยมันก็จะทำให้ระบบไหลเวียนมันมันดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น
อย่างของผมนะสูตรผมผมจะนวดด้วยประคบนวดแล้วนวดแล้วประคบนวดแล้วประคบโดยเฉพาะข้อต่อ
ครับ
อ่าสูตรสำคัญก็จะมีที่ผมบอกอ่ะก็จะมีอะไรนะ อ่า ฐานกะโหลกเนาะฐานกะโหลก อ่าสะโพกแอลพวกตระกูล L แล้วก็กระดูกคอพวกนี้ครับ เน้นพวกนี้ให้ระบบไหลเวียนมันดีขึ้นอย่างอื่นมันก็จะไปเลี้ยงได้ดีขึ้นเนี่ย